อันนี้ก็จะเป็นระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ ว่าด้วยการเบิกเงินจากคลังการรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลังพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ข้อ สองร้อยห้า นะคะ หน่วยงานของรัฐใดนะคะ ได้ก่อนหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณนะคะ มีวงเงินตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะคะ กรณีที่ไม่สามารถเบิกเงินได้ทันในปีงบประมาณนะคะ ก็ให้ขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีได้ต่อไปอีกได้ไม่เกิน หก เดือนของปีงบประมาณถัดไปนะคะ ซึ่งเว้นแต่มีความจำเป็นนะคะ กรณีที่ เบิกไม่ทันอีกนะคะ ก็สามารถ ขอทำความตกลงนะคะ ขยายต่อไปได้อีกไม่เกิน หก เดือนนะคะ ซึ่งการขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีเนี่ย หน่วยงานของรัฐจะต้องดำเนินการก่อนสิ้นปีงบประมาณนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นของ พี โอ นะคะ ถ้ามูลค่าตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปแล้วเป็น พี โอ ปีปัจจุบัน อันนี้ระบบยกยอดให้อัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระบวนงานนะคะสำหรับรอบกันยานะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ ก็คือกรณีที่เป็น พี โอ ปีปัจจุบันนะคะ มูลค่า หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะคะ ระบบจะยกยอดให้อัตโนมัตินะคะ ก็คือขยายการเงินไว้ให้เหลื่อมปีไปอีก หก เดือนนะคะ จนถึงมีนานะคะ อันนี้สำหรับ พี โอ ปีปัจจุบันนะคะ ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะสำหรับการทำ list confirm นะคะ หรือว่า อส ศูนย์หนึ่ง อส ศูนย์สอง อส ศูนย์สาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือสถานะนะคะ ตอนเราทำ list confirm เนี่ย เมื่อก่อนนะคะสำหรับรอบกันยานะคะ เวลาเราจะทำ list นะคะ สถานะจะเป็น สอง นะคะ confirm ก็จะเป็น สาม นะคะ พอกรมบัญชีกลางอนุมัติจะเป็นเลข ห้า นะคะ ใน New จี เอฟ เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะคะสำหรับสถานะตอน list confirm นะคะ ในรอบกันยานะคะ สถานะของ พี โอ นะคะ เมื่อเราทำการ list แล้วนะคะ สถานะจะเป็น สอง หนึ่ง นะคะ ก็คือเหมือนมีการบอกที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ว่าอันไหนเป็นรอบมีนาไหนเป็นรอบกันยานะคะ ถ้าเป็นรอบกันยาเนี่ย เวลาเราทำการ list นะคะ สถานะจะเป็น สอง หนึ่ง นะคะ แล้วก็ถ้าเรา confirm นะคะ สถานะก็จะเป็น สาม หนึ่ง นะคะสำหรับรอบกันยานะคะ เมื่อกรมบัญชีกลางอนุมัตินะคะ สถานะจะเป็น ห้าศูนย์ นะคะ อันนี้เป็นสถานะที่เปลี่ยนไปนะคะ ใน New จี เอฟ นะคะสำหรับการ list confirm อส ศูนย์หนึ่ง อส ศูนย์สาม นะคะ ถัดมานะคะ เป็นรอบมีนานะคะ ก็คือเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็น สอง สาม แล้วก็ถ้ากรมบัญชีกลางอนุมัติก็จะเป็น สี่ นะคะ ใน New จี เอฟ ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ก็คือมีการบ่งบอกนะคะว่าอันนี้เป็นรอบมีนานะคะ ก็คือเมื่อเราทำการ list แล้วนะคะ สถานะก็จะเป็น สอง สอง นะคะ สอง สอง นี่ก็คือรอบมีนานะคะ แล้วก็ถ้าเราทำ confirm นะคะ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น สาม สอง นะคะ แล้วก็ถ้ากรมบัญชีกลางอนุมัติในรอบมีนาให้นะคะ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น สี่ศูนย์ นะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าจอการทำรายการอสนะคะ